บัดที่นี่เพิ่นให้เพิ่นสั้นอีกได้หมายเลขสองครับเก้าหกสองท่านผู้ชมนี่แหละครับเก้าหกสองอะไรเกิดขึ้นได้สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิดเท่านั้นเอาตัวนี้แหละครับ
แต่ว่าเขาบูรณะไอ้ปูโด
อืม ครับครับครับเอาเฮงเฮงรวยๆทุกๆงาม
เจอหลามานำเด้อหลานอยู่บ้านน้องลิง
บัดที่นี่ท่านผู้ชม เออครับผมครับครับเฮียนยืนบ่องใดเจ้า
เออนี่นะซอยพอยโซดารัตเนี่ย
อ๋อครับครับครับอ่ะ
ซอยพอยบ้านกบนี่
โอ้เอาครับ
ถามมาหากันระยะนี้ตัวร้องหาหูจักเบิด
อืมครับครับอ่ะ
ถ่ายรูปละ
โอ้ครับเอามาที่นี่ปู่อ่างว่างามพอต้องแลคนเดิมมือนี้กับตาน้อยสิขอลา ปู่อ่างว่างามเออเนาะครับเนาะเออไปพักผ่อนหย่อนใจเออหรือว่าไปกินข้าวเที่ยงนะครับเนาะเออเสียว่าสิไปศาลใดท่านผู้ชม
สาธุสาธุสา
เฮงๆรวยๆสวยๆงามกับปู่อ่างว่างาม
ธุ
ผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม
เพิ่นให้คอยตลอดเด้
งวดประจำวันที่เออ
ว่าให้ปลาเพิ่นก็ให้ปลาเด้
หนึ่งกุมภาพันธ์ ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาเท่านี้ละมื้อนี้อย่าลืมอย่าพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หลวงองอยู่ใส่หลวงปู่ หลวงปู่อยู่ใส่
ให้ช่องพอทองแลคนเดิมเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆอยู่กับเจ้าตลอดไป พอครับ
จ้าสวัสดีปู่
เอ่อเอาเท่านี้นะครับเดี๋ยวไป
จ้า
เที่ยงแล้วเอาท่านผู้ชม
โอสันเพชรเลย
ลาครับบ๊ายบายครับเออสวัสดีครับ
สวัสดีสันเพชรเด้ปู่
อ่ะ ตาน้อยสวัสดีครับเอออ่ะครับอ่ะขอลาครับนะสิลาท่านผู้ชม
จ้าพาคนหน่อยมาติ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พอทองแลคนเดิมขอลาครับสวัสดีครับ
โอ้ได้บ่นี่